สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือสมาชิกอบตเนี่ยนะครับเขาห้ามเป็นผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญาที่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นเป็นคู่สัญญา นะครับ ในรายละเอียดนะครับในเรื่องนี้หมายถึงอะไร ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เขาได้บัญญัติเอาไว้ในมาตรา สี่สิบเจ็ด ตรี เกี่ยวกับเรื่องของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสิ้นสุดลง ซึ่งมีอยู่หลายประเด็นนะครับ ก็หมายถึงว่าการพ้นจากตำแหน่งไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อสำคัญอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือมีญาติพี่น้องที่เป็นสมาชิกสภานะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือในมาตรา สี่สิบเจ็ด ตรีวงเล็บ หก ได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่า สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขาไม่ให้เป็นผู้มีห้ามมิให้เป็นผู้มีส่วนได้เสีย ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในสัญญาที่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นเป็นคู่สัญญา หรือในกิจการที่กระทำให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้น หรือที่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นจะกระทำ หมายถึงอะไรครับ เช่นเป็นผู้ที่ประกอบการเนี่ย ประกอบการก่อสร้างเป็นต้นนะครับ แล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นต้องการจะก่อสร้างถนนคอนกรีต แล้วไปว่าจ้างสมาชิกสภาผู้นี้ซึ่งเป็นมาเป็นผู้รับจ้าง ตรงนี้ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียนั่นเองนะครับ หรือขายสินค้าให้กับองค์การบริหารส่วนตำบล โดยที่ตนเองนั้นเป็นสมาชิกสภานะครับ เช่นเขาซื้อวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆจากสมาชิกผู้นี้ ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยทางตรงนะครับ หรือทางอ้อมก็ตามในสัญญาที่ทำกับองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งก็จะทำให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น สิ้นสุดสมาชิกภาพหรือพ้นจากตำแหน่ง นั่นเองนะครับ